เล่นกับคุณชายเจ้าสำราญตอนที่ 7 อินซีเรียก พี่ชายรัชทายาท อินจานเอ่ย อาซี โม่คายบอกว่าเจ้าโดนลอบทำร้ายโดยนักโทษที่หนีออกมาจากห้องใต้ดิน ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ อินซีตอบ มิได้รับบาดเจ็บ เพียงแต่กลัวนิดหน่อย ขาของข้าเป็นปัญหาจริงๆ เพราะความโชคร้าย ขาของข้าเกือบจะหักอีกครั้ง คิดในใจ ท้ายที่สุดมีเพียงไม่กี่คนรอบกายข้าที่สามารถใช้การได้ อินจานพูด ข้าพาองครักษ์มาหลายคน ข้าจะให้พวกเขารั้งอยู่ที่จวนของเจ้าเพื่อปกป้องเจ้า แบบนี้ข้าถึงจะวางใจ อินซีเอ่ย พี่ชายรัชทายาทดีต่อข้าที่สุดจริงๆ อินจานหน้าแดงไป มองอินซีด้วยความหลงไหล เสียงจากด้านนอก ฝ่าบาท เวลาห้ามออกนอกเคหสถานกำลังจะเริ่ม ท่านควรรีบกลับวังได้แล้ว อินจานเอ่ย งั้นเจ้าพักผ่อนเร็วหน่อย ข้ากลับเข้าวังก่อน พะยะค่ะ อินจานเดินหันหลังกลับไป และจิงเลี่ยก็นั่งหันหลังให้ทิศทางที่อินจานเดินผ่าน อินจานเหล่มองจิงเลี่ยอย่างไม่พอใจ และดูเหมือนโกรธเคือง จิงเลี่ยนั่งนิ่งไม่ขยับแม้แต่น้อย เสมือนไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น อินซีคิดในใจ มีองครักษ์เหล่านี้ ต่อไปก็ไม่ต้องกังวลว่าจะขาดกำลังคนในการสืบเรื่องของท่านตาอีก จิงเลี่ยที่อดทนมานาน ตอนนี้ถึงที่สุดแล้ว จับไหล่ตัวเองด้วยความเจ็บปวด คิดในใจ อาการนี้มัน เมื่อครู่นี้ข้าได้ใช้กำลังภายในทำให้พิษกู่กำเริบขึ้นมาก่อนเวลาอันควรงั้นหรือ ตัวหนอนกู่นั้นกำลังดิ้นรนอยู่ภายในร่างกาย จิงเลี่ยร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด อินซีเข้ามาถาม องค์ชายน้อยจิง เจ้าเป็นอะไรไป สีหน้าของเจ้าดูไม่ค่อยดี จู่ๆ จิงเลี่ยก็เบิกตากว้าง จับข้อมือของอินซีไว้ แล้วดึงลงมากระทันหัน จนอินซีตกใจเป็นอย่างมาก อินซีที่ลงไปนอนบนพื้น ตอนนี้มีจิงเลี่ยขึ้นมาอยู่ด้านบน อินซีคิด ท่าทางแบบนี้ดูอันตรายมาก เขาดูเหมือนต้องการฉีกข้าเป็นชิ้นๆและกินเข้าไป อินซีพยายามพลิกตัวหนีด้วยความกลัว แต่ก็โดนจิงเลี่ยจับเอาไว้ลากกลับมา คิดในใจ ท่าทางของเขาไม่เหมือนกำลังแสดงอยู่เลย เหมือนกับว่ามีบางอย่างกำลังควบคุมจิตใจไว้ เหลือเพียงแต่สัญชาตญาณเท่านั้น ความปรารถนา อินซีกัดริมฝีปาก โกรธที่ไม่อาจทำอะไรได้ จิงเลี่ยยื่นหน้าเข้ามาใกล้ใบหู แล้วก็กัดเข้าที่ใบหูนั่น อินซีได้แต่กัดฟันทนกับเสียงเลียใบหูที่ดังออกมา อินซีพูด องค์ชายน้อยจิง เจ้าตั้งสติหน่อย พร้อมผลักจิงเลี่ยออก จิงเลี่ยจับมืออินซีไว้อีกครั้ง แล้วก็เอามาดอมดม แต่สายตานั้นกลับมองอินซีตลอด อินซีคิด เจ้าหมอนี่เกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ จิงเลี่ยเลียลงไปที่แขนของอินซี สายตาที่มองมานั้นดูอันตราย ดั่งเช่นหมาป่าหิวโหย อินซีพยายามขัดขืน เจ้าบังอาจนัก จิงเลี่ยรวบข้อมือทั้งสองของอินซีไว้ด้วยกัน แล้วกดลงบนพื้น มองอินซีจากมุมของตัวเองที่อยู่ด้านบน ปอลอ วิวดีมาก เซ็กซี่มากค่ะท่านอ๋อง จิงเลี่ยใช้มืออีกข้างหนึ่ง จับลำตัวอินซีไว้ จากนั้นก้มลงไปเลียบริเวณใบหน้าอีกครั้ง อินซีคิด หากข้าตะโกนออกไปตอนนี้ องครักษ์ด้านนอกจะต้องรีบเข้ามาแน่ จากนั้นก็หั่นเจ้าหมอนี่เป็นชิ้นๆ จบตอนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า